สวัสดีครับ พบกับรายการดูดวงกันรายสัปดาห์กันแล้วนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 12 เมษายน 2564 นะครับ ไปจนถึงวันที่ 18 เมษายน 2564 นะครับ โดยเริ่มตั้งแต่ วันจันทร์ก่อนนะครับ ดวงของคนเกิดวันจันทร์ก่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับดวงของคนเกิดวันจันทร์เนี่ย การงานนะครับ ช่วงนี้อาจจะมีการแข่งขันสูงอาจจะมีเรื่องกดดันมั่งนะครับ อาจจะมี เรื่องอะไรที่อุปสรรคเยอะหน่อยนะครับ ในการแข่งขัน แต่ขอให้ประคองครับแล้วทุกอย่างจะค่อยๆประคองขึ้นนะครับ มาที่การเงินของคนเกิดวันจันทร์บ้างนะครับ ในช่วงนี้ต้องแบบฝ่าฟันเยอะหน่อยนะครับ อาจจะเหนื่อยบ้างแต่ก็เป็นยังไงครับถ้าฝ่าฟันได้ก็ ดีๆนะครับ ใช้จ่ายดีๆก็ พอประคองได้พอสมควรครับ ส่วนความรักความสัมพันธ์และหุ้นส่วนนะครับ ของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ระวังอย่างเดียวนะครับ อาจจะมีปัญหาโดยรวมก็ถือว่าพอโอเคอยู่แต่ระวังนะครับ เรื่องความเครียดด้านความรักความสัมพันธ์หุ้นส่วนนะครับ ต้องระวังตรงนี้นะครับ โอเค ดวงของคนเกิดวันจันทร์ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็จบของดวงของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ก็มาต่อที่ดวงคนเกิด วันอังคารนะครับ มาดูว่าดวงคนเกิดวันอังคารเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอดูดวงของคนเกิดวันอังคารนะครับ ขอจับให้นะครับ มาที่การงานของคนเกิดวันอังคารนะครับ โอ้โห ช่วงนี้ต้องขยันหน่อยนะครับ การงานต้องทำงานหนักนิดนึงนะครับ ถึงจะพอประคองได้สำหรับดวงของคนเกิดวันอังคารนะครับ เราก็มาที่โอเค ดวงของคนเกิด การเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับ เมื่อกี้การงาน พยาสุครีพนะครับ มาที่การเงินนะครับ อาจจะมีเรื่องกังวลเล็กน้อยนะครับ แต่ขอให้สู้ๆนะครับ เรื่องการเงินบ้างนะครับส่วนความรักความสัมพันธ์หุ้นส่วนของดวงของคนเกิดวันจันทร์อาจจะมีเรื่องร้อนๆเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้อง สงบสติให้เย็นครับ ไม่งั้นอาจจะเกิดเรื่องใหญ่ครับ แต่ประคองได้ก็จะดีขึ้นครับ ก็จบดวงของคนเกิดวันอังคารนะจ๊ะ ก็มาต่อที่ ดวงของคนเกิด วัน พุธนะครับ ดวงของคนเกิดวันพุธนะครับ ก็มาที่โอเค เดี๋ยวขอจับไพ่ดวงคนเกิดวันพุธนะครับ มาที่การงานของคนเกิดวันพุธนะครับช่วงนี้โอเคได้นางสีดาครับช่วงนี้อาจจะเครียดบ้างนะครับแต่ขอให้ balance EQ สักหน่อยแล้วทุกอย่างจะบรรเทาลง ส่วนการเงินนะครับต้องระวังสำหรับคนเกิดวันพุธนะครับ อาจจะมีการ <laughs> โดนหักหลังด้านการเงินนะครับถูกการหลอกเราตรงนี้ต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์จะดีขึ้นเราต้องรู้จักการใช้เงินอย่างมีสตินะจ๊ะตัวเองจ๋าสำหรับดวงของคนเกิดวันพุธนะจ๊ะ โอเคมาที่ความรักความสัมพันธ์และหุ้นส่วนของดวงของคนเกิดวันพุธนะจ๊ะตัวเองมา ก็ถือว่าหวานแหววดีครับ <laughs> พอได้อยู่ครับแต่ด้านความการงานและการเงินอาจจะ ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ แต่ความรักความสัมพันธ์ยังโอเคพอสมควรอยู่จ้าดวงของเกิดวันพุธนะจ๊ะตัวเองจ๋านะคะ ก็จบดวงคนเกิดวันพุธนะครับ ก็มาต่อที่ดวงของคนเกิด วันพฤหัสบ้างนะครับ โอเคมา จับไพ่ดวงของคนเกิดวันพฤหัสนะครับ <laughs> มาที่การงานของคนเกิดวันพฤหัสนะจ๊ะตัวเองจ๋านะจ๊ะ โอ้โห การงานของคนเกิดดวงวันพฤหัสนะจ๊ะตัวเอง พูดลำบากเลยอ่ะ <laughs> โอเค การงานช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดีนะครับระวังเรื่องการเลื่อยขาเก้าอี้ในองค์กรนะครับเพราะฉะนั้นการงานต้องวางตัวดีๆให้น่ารักหน่อยนะครับอาจจะโดนหักขาอาจจะมีการเกิดล็อบบี้ใน การหักหลังเรื่องการทำงานบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีสติในการทำงานแล้วควบคุมอารมณ์แล้วก็ balance อารมณ์ให้ balance และสถานการณ์จะดีขึ้นและอย่าลืมนะครับ อาจจะมีการหักหลังแต่ปรับ mindset ให้เป็นบวกครับแล้ว สถานการณ์จะดีขึ้นนะครับส่วนการเงินช่วงนี้ โอเคถ้าฝ่าฟันได้นะไปได้ไกลมากพอสมควรเลยจ้ะ ส่วนความรักความสัมพันธ์ของส่วนของคนเกิดวันพฤหัสแบบโคตรดีมากเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่รองหนึ่งดีที่สุดเป็นอันดับรองหนึ่งในไพ่ทั้งหมดครับโอเค ก็จบดวงของคนเกิดวันพฤหัสนะครับก็ มาที่ดวงของคนเกิด วันศุกร์บ้างนะครับ โอเคขอจับไพ่ดวงของคนเกิดวันศุกร์นะจ๊ะตัวเองจ๋า <laughs> โอเค มาที่การงานของคนเกิดวันศุกร์นะจ๊ะตัวเอง การงานของคนเกิดวันศุกร์ช่วงนี้อาจจะลำบากบ้างนะครับขอให้ใช้ความอดทนนะครับ ฝ่าฟันดีๆนะครับจะไปได้สวยอยู่เหมือนกัน แต่การเงินถือว่าคุณเป้าหมายดีมากครับในการหาเงิน ถือว่าไปได้สวยครับมีเป้าหมายวางเป้าดีๆครับแล้วลงมือทำครับสำเร็จเยอะครับ มาที่ความรักความสัมพันธ์และหุ้นส่วนของดวงของคนเกิด <laughs> วันศุกร์นะจ๊ะโหถือว่าโคตรดีมากครับไปได้สวยมากครับโอ้เข้าใจความรักความสัมพันธ์หุ้นส่วนถือว่ากลมเกลียวมากครับ ก็จบดวงของคนเกิดวันศุกร์นะจ๊ะตัวเอง ก็มาดวงของคนเกิด วันเสาร์นะจ๊ะตัวเองจ๋า มาดวงของคนเกิดวันเสาร์บ้างนะครับ โอเค มาดวงของคนเกิดวันเสาร์นะครับ ก็การงานของคนดวงของคนเกิดวันเสาร์ช่วงนี้ ใช้ความรอบคอบในการทำงานนิดนึงนะครับและสถานการณ์จะค่อยๆคลายครับ ใช้ความรอบคอบหน่อยครับถ้าใช้ความรอบคอบมุ่งมั่นดีๆนะไปได้สวยเหมือนกัน ส่วนการเงินช่วงนี้หายากหน่อยนะสำหรับดวงคนเกิดวันเสาร์เนี่ย อดทนหน่อยนะจ๊ะตัวเอง อดทนหน่อยนะจ๊ะ การเงินจะ ไปได้ดีถ้าคุณอดทนในช่วงนี้ก็พอไปได้ส่วนความรักความสัมพันธ์ส่วนนะครับของดวงของคนเกิดวันเสาร์ก็ถือว่าร่มเย็นเป็นสุขดีนะจ๊ะ ก็จบดวงของคนเกิด วันเสาร์นะจ๊ะตัวเองก็มาดวงของคนเกิดวันสุดท้ายนะจ๊ะตัวเองจ๋าคือวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันเกิดของอาจารย์เองนะจ๊ะ มา วันสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ <laughs> วันอาทิตย์จ้ะวันเกิดอาจารย์ มาเริ่ม วันสุดท้ายแล้วจ้ะ ของการดูดวงรายสัปดาห์นะครับ มาจ้ะ การงานของคนเกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะวันสุดท้ายแล้วของช่วงนี้ พระพิฆเนศปางราชาโชคนะครับ ถือว่าไปได้สวยครับดี work ครับได้ไพ่ดีรองหนึ่งครับส่วนการเงินก็โอเคเลยครับไปได้สวยแล้วมีโอกาสมีโชคลาภครับถือว่าโอเคเลยส่วนความรักความสัมพันธ์ส่วนของคนเกิดวันถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันครับแต่ติดเจ้าชู้ไก่แจ้นิดนึงก็แค่นั้นนะจ๊ะตัวเองก็ ดวงของคนเกิดทั้ง7วันนะครับก็ประมาณนี้ก็จะไม่มีการดูดวงคนละหนึ่งคำถามนะครับก็รายสัปดาห์ ตามนี้นะครับส่วนตอนนี้นะครับก็ได้ทั้ง7วันเรียบร้อยนะครับก็ลอง นำมา adapt ใช้ดูนะจ๊ะตัวเองจ้ะส่วนตอนนี้อาจารย์ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะจ๊ะตัวเองด้วยรักครับผมอาจารย์จีรพัฒน์จีรกรหมอดูมินิสวัสดีครับ